สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมารีวิว TWZ A9 นะคะ มือถือรุ่นใหม่จากทาง TWZ หลังจากที่ได้ปล่อยตัวมือถือรุ่น TWZ A8 ออกมานะคะ รุ่นนี้ดียังไง รุ่นนี้นะคะ เครื่องแรงและเร็วมากเพราะว่าเป็น dual core 1 ความเร็ว 1 GHz นะคะ กล้องดิจิตอล กล้องหลังความละเอียด 8 เมกะพิกเซลนะคะ มีฟังก์ชันพาโนรามาไว้ให้เพื่อนๆได้ถ่ายภาพวิวภาพมุมกว้างกันด้วยสนุกๆนะคะ เครื่องนี้ด้านหลังเป็นสีขาวนะคะ รองรับ 2 ซิม เดี๋ยวจะแกะฝาหลังให้ดูเลยนะคะ เครื่องหลังก็แกะไม่ยากนะคะ เปิดฝาออกมา ก็จะเจอที่ใส่แบตเตอรี่ ซิม 2 ซิม แล้วก็ช่องใส่ T-Flash card นะคะ เดี๋ยวจะลองใส่ซิมให้ดูเลย ช่องแรกจะเป็นซิม 3G นะคะ ช่องที่ 2 ก็จะเป็น GSM นะคะ อันนี้เราใส่ลงไป แบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่เป็นความจุ 1,600 นะคะ ใส่ลงไป ปิดฝาลองเปิดเครื่องดูนะคะ เครื่องนี้นะคะรองรับ 2 ซิมการ์ดนะคะ สามารถบันทึกวิดีโอได้ความละเอียด 960 คูณ 540 พิกเซลเลยนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีแอปพลิเคชันที่ให้มาในเครื่องอีกมากมายเลยนะคะ แล้วก็รองรับ MP3 สามารถฟังวิทยุชุมชนได้ จะเป็นวิทยุที่มี 2 เลขทศนิยมนะคะ ก็เอาไปฟังได้เลย แถวบ้านท่าน เปิดเครื่องมาแล้ว ลองดูนะคะ มาพบกับหน้าจอนะคะ อันนี้จะให้ทดสอบความลื่นของหน้าจอก็ทัชดีมากเลยนะคะ ก็ลื่นไหล ตัวเครื่องนะคะ เรามาดูด้านบนของตัวเครื่องก็จะเป็นลำโพงนะคะ แล้วก็มีกล้องหน้าความละเอียด 300,000 พิกเซลนะคะ ด้านล่างก็จะมีปุ่ม 3 ปุ่มก็คือ ปุ่มตั้งค่า ปุ่มโฮม แล้วก็ปุ่มย้อนกลับ ด้านซ้ายนะคะ ด้านซ้ายของเครื่องก็จะเป็นปุ่มปรับระดับเสียงสนทนานะคะ ขึ้นลง แล้วก็มีพอร์ต ไมโคร USB ดูด้านขวาดีกว่า ด้านขวาก็จะเรียบๆนะคะ ไม่มีอะไร ด้านบนก็จะเป็นช่องต่อเชื่อมหูฟังนะคะ ขนาด 3.5 มิลลิเมตร แล้วก็ปุ่มเปิดปิดเครื่องนั่นเอง ด้านล่างก็ไม่มีอะไรเรียบๆนะคะ เราลองมาดูฟังก์ชันข้างในกันละกัน ฟังเพลงก่อนละกันนะคะ MP3 อันนี้เป็นวิดีโอก่อนละกัน <laughs> ไม่หนุกเลย เปลี่ยนดีกว่า เป็นฟังเพลงเกาหลีนะคะ เปิดเสียง ภาพก็สวยงามมาก กล้องดิจิตอลของ A9 นะคะ กล้องหลังจะเป็นความละเอียด 8 ล้านนะคะ ส่วนกล้องหน้าจะ 300,000 นะคะ แล้วก็กล้องหลังจะเป็นออโต้โฟกัส เรามาทดสอบกันเลยนะคะ เราถ่ายน้องหมีนะคะ จิ้มไป อันนี้ก็จะมีออโต้โฟกัสขึ้นมา มาที่ตั้งค่านะคะ ก็จะมีเมนูให้เลือกหลากหลายเลย จะเป็น White Balance Auto นะคะ เป็นภาพซีเปีย ภาพสีต่างๆ HDR On Off อยู่ Scene ถ่ายรูปกลางคืน Auto Sunset Party นะคะ ก็ได้หมดเลย อันนี้ว้าวๆวันนี้จะเป็นการพาโนรามานะคะ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะคะ กลับมา เรามาดู music กันนะคะ อันนี้สามารถที่จะปรับ Equalizer ได้ มาที่ตั้งค่านะคะ
เธอว่าคอยตายยังไงใจเธอก็คงไม่เปลี่ยนเธออยากไป ฉันคงต้องถอยเก็บของเธอไปอย่าไว้เพียงแค่ความคมคืนทำได้ไง Oh baby บอกฉันหน่อยเธอบอกว่าเสียใจที่ทำไปไม่เคยต้องการทำร้ายให้ฉันต้องเจ็บ
โอเค
เธออยากให้ฉันเข้าใจลากกระเป๋าเตรียมจะไปแล้วเธอก็บอกว่าเคยรักฉันมาเท่าไรแต่เธอยังรักตลอดไป
ต่อมามาดูฟังก์ชัน FM Radio นะคะ FM Radio ของเครื่องนี้จะเป็น 2 จุดทศนิยมนะคะ หมายความว่าฟังวิทยุชุมชนได้นะคะ ก็เวลาจะเข้ามาฟังต้องเสียบหูฟังก่อนนะคะ แล้วก็ปรับให้เป็น สามารถ search record ช่องได้นะคะ
พบเธอวันนั้นอยากให้เธอรู้ความจริงในใจฉัน และบางครั้งก็รู้ เธอ ไกลเท่าไร
เสร็จแล้วเลยอะ โอเค